สวัสดีครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ ต้องขอสวัสดีนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสมาชิกทุกทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมนะครับผมการรีวิวสินค้า ประเภทของ Power Amp นะครับจากทางร้านคมออดิโอนะครับผมผ่านทางช่อง YouTube นะครับลูกอีสานพันข้าวเหนียวจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ขอฝากสมาชิกนะครับผมที่กดติดตามทางช่อง YouTube แล้วเด้อนะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับผมฝากเข้าไปกดติดตามทางช่องทางเพจด้วยละกันเด้อนะครับเพจคมซาว บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเราจะอัปเดตสินค้ากันในสองช่องทางด้วยกัน นะครับช่องทาง YouTube ที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็เป็นช่องทางเพจ นะครับคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็คงยังรับซื้อเหมือนเดิมนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับขอแค่รุ่นที่มันไม่เก่ามากเกินไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับรับซื้อให้หมดเลยนะครับส่วนรายละเอียดนะครับรูปภาพต่างๆสมาชิกสามารถนะครับแอดไลน์นะครับโดยที่เข้าไปในแอปไลน์นะครับแอปไลน์ นะครับแล้วก็เข้าไปค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับกดเบอร์โทรลงไปศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับไลน์จะขึ้นว่าคมซาวนะครับหลังจากนั้นสมาชิกก็ส่งรูปภาพส่งรายละเอียดเรื่องของราคา มาได้เลยนะครับขอบคุณสมาชิกเก่าขอบคุณสมาชิกใหม่ทุกทุกท่านนะครับที่ร่วมอุดหนุนสินค้าจากทางร้านด้วยละกันนะครับ อ่ะนะครับผมวันนี้เข้าเรื่องเข้าราวกันเลยเนาะนะครับก็อาจจะมีภาษาอีสานบ้างนะครับภาษากลางบ้างไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็น Power Amp Cloud นะครับตัวนี้เป็นหน้ารุ่น สามพันหกร้อย นะครับตัวนี้สภาพสวยมากพี่น้องนะครับอ่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆเนาะ นี่เลยนะครับสภาพตามในคลิปเลยนะครับสวยมากนะครับรอยถลอกแทบไม่มี นะครับวันนี้จัดราคารากหญ้าแน่นอน นะครับให้กับสมาชิกเราได้ใช้งานกันนะครับตัวนี้น่าจะเป็น class D เนาะนะครับเป็น class D หม้อแปลงครับหม้อแปลงก็ถือว่าลูกใหญ่พอสมควรนะครับมาพร้อมกับ capa มาตรฐานทั่วไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเพิ่มแสงแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะดูบอร์ดว่าเป็นบอร์ดรุ่นไหนนะครับนี่นะครับงานก็ถือว่าดีนะครับผมบอร์ดมาตรฐานเลย นะครับตัวนี้เป็นบอร์ดของ DigiCard นะครับ DigiCard เดี๋ยวครับเดี๋ยวซูมแป๊บหนึ่ง DigiCard ที เอ็น ห้าพัน โอ้นะครับบอร์ดใหญ่พอสมควรเลยนะครับตัวนี้ นะครับบอร์ดใหญ่มากนะครับบอร์ดใหญ่มากรุ่นห้าถ้าเป็นลักษณะเป็นเพิ่ม capa นะครับเข้าไปเพิ่มหม้อแปลงลูกใหญ่เข้าไปนี่ตัวนี้ได้ถึงข้างละสี่ดอกเลยนะครับสิบแปดนิ้ว นะครับแต่ตัวนี้รู้สึกว่าหม้อแปลงนี่จะทำมาเล็กนิดนึงนะครับสิบแปดนิ้วได้อยู่นะครับแต่จะเป็นประมาณข้างละดอกเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่โดยรวมก็คือสวยมากนะครับข้างหลังนี่เข้าไปได้ไหมเนาะนี่เนาะ นะครับเดี๋ยวสักครู่เด้อนะครับเดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะครับ เดี๋ยวชมกันทุกซอกทุกมุม นะครับด้านหลังก็นะครับผมมีโหมด mono stereo ให้นะครับผมเป็นรูปแบบของการกดนะครับพี่น้องครับนะครับสับแจ็คสายสัญญาณมี jack phone มี เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็สายสัญญาณลำโพงนะครับมี Speakon แล้วก็มีดำแดง นะครับครบเลย นะครับโดยรวมสวยมากนะครับผมแท่นนี้นะครับสวยมากเลย นะครับส่วนกำลังวัตต์นี่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่เป็นบอร์ดรุ่นห้า ห้าพันนะครับเป็นบอร์ดรุ่น ห้าพัน ของ DigiCard นะครับ โอ้นะครับจำเลยนะครับ นะครับทีนี้นะครับเรื่องแปดโอห์มสี่โอห์มกำลังวัตต์ยังไงนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าผมไม่ชัดเจนเด้อ นะครับไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับทีนี้นะครับเราจะมานะครับทดสอบนะครับในส่วนของ อ่าน้ำเสียงนะครับของตัวนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ความปกติของ power amp ปกติดีไหมนะครับอ่ะ ขาตั้งกล้องก็ห่างพอดีแหละพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อนะครับสอมจะเข้าก่อน อ่ะนะครับพี่น้องครับบางนึงขออภัยพี่น้องครับขากล้องห่าง <laughs> นะครับอ่ะนะครับมานะครับมาทดสอบในส่วนของความปกติในส่วนของน้ำเสียงนะครับตัวนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเซตทดสอบก็จะเป็นดอกลำโพงสิบแปดนิ้วหนึ่งดอกสิบห้านิ้วหนึ่งดอก ต่อช่องนะครับรวมเป็นสองดอกนะครับต่อโดยไม่ผ่านเครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นต่อผ่าน power amp นะครับไปหากับโน้ตบุ๊กเลยนะครับอ่ะสักครู่หนึ่งนะครับขออนุญาตเลือกซาวแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคนะครับผมซาวมาแล้วนะครับทีนี้ก็เปิดเครื่องกันเลยนะครับปั๊บ อ่าโอเคนะครับไฟหน้าแท่นนะครับผมไฟ on นะครับขึ้นนะครับปกติ นะครับพัดลมระบายอากาศนะครับผมสองตัวด้านหลังโอ้ผมหน้าผากปิวเวอร์เลยพี่น้อง <laughs> พัดลมแห้งดีครับพัดลมนะครับหมุนปกติดีนะครับอ่ะตัวเครื่องตอนนี้ยังไม่มีเสียงจี้เสียงฮัมนะครับ ทดสอบกันเลย อ่ะนะครับ channel ที่หนึ่งนะครับ ไฟ six channel นี่จะออกเป็นสีน้ำเงินนะครับสะท้อนแสงสวยๆนะครับ Channel A นะครับผม channel ที่หนึ่งนะครับปกติดีนะครับอ่ะ channel ที่สองนะครับ ไป signal นะครับ channel ที่สองก็ออกปกตินะครับผม อ่ะทดสอบสอง channel พร้อมกันเลย โอ้นะครับ โอ้เสียงดีด้วยพี่น้องนะครับเสียงดีนะครับก็แรงใช้ได้นะครับผมไม่น่า อาจจะได้สิบแปดครั้งละสองดอกอยู่นะนี่นะครับแรงใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เสียงดีด้วยนะครับในส่วนของตัวเครื่องนะครับผมการใช้งานปกตินะครับไม่มีจี้ไม่มีฮัม นะครับแล้วก็ในส่วนของพัดลมระบายอากาศนะครับก็หมุนปกติทั้งสอง ข้างนะครับวอลลุ่มนะครับไม่มีจวดมีจาดเลย นะครับใช้งานปกตินะครับสภาพถือว่าดีมากเลยนะครับอ่ะนะครับผมท่านนี้นะครับถือว่า นะครับจัดราคาโปรโมชั่นให้กันเลยเนาะนะครับเฉพาะกล่องนี้ก็ตกไปจะเกือบ สองพัน แล้วนะครับผม นะครับก็จัดพร้อมใช้งานแบบสภาพเครื่องเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับราคา สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทคุ้มสุดคุ้มนะครับสเปคนี้คุ้มมากครับผมเอาไปแยกอะไรขายนี่ก็ยังได้เกินเลย นะครับหม้อแปลงก็ลูกใหญ่นะครับบอร์ดก็เป็นรุ่น ห้าพัน ของ DigiCard นะครับไม่ธรรมดา นะครับอ่ะใครที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับสายตรงเลยจะเร็วกว่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับแอมสภาพดีๆสภาพสวยๆนะครับใช้งานตามคำแนะนำจากทางเรานะครับแนะนำไปนะครับเพราะแอมจะใช้งานได้ ระยะการใช้งานที่ ยาวนาน นะครับไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ถ้าเราจะไปอัดเกินกำลังมากเกินไปนะครับก็ไม่อยากจะแนะนำนะครับแอมราคา สี่พัน กว่า ห้าพัน กว่าจะเอาไปขับสิบแปดนิ้วครั้งละสองต้องการแบบอิ่มๆแน่นๆนี่มันก็หายากนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับความเป็นไปได้นี่แทบจะไม่มีเลย นะครับผมก็เอาความจริงใจว่ากัน นะครับส่วนใครที่รับเครื่องไปแล้วมีปัญหานะครับผมในการใช้งาน นะครับก็สามารถนะครับผมแจ้งมาทางเราได้นะครับยินดีนะครับผมรับให้พี่น้องนะครับทุกกรณีนะครับขอแค่อย่างเดียวนะครับได้รับเครื่องไปแล้วก็ test เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ test เลยไม่ใช่ปล่อยนานนะครับสิบวันยี่สิบวันค่อยมาลองนะครับ อ่าไม่ได้นะครับแบบนั้นนะครับอ่ะโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามารับชมการรีวิวสินค้าจากทางร้านด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องทางภาคอีสานนะครับขอบคุณพี่น้องทางภาคกลางแล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อนะครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับบวกเพิ่มตามระยะทาง นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับเราจะพยายาม นำสินค้าดีๆนะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงดีๆมาตรฐานใช้งานได้จริงใช้แล้วพี่น้องถูกใจนะครับไม่ต้องซื้อบ่อย นะครับฝากมาให้กับพี่น้องเราได้ใช้งานกันเนาะนะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับคลิปนี้จากลากันไปนะครับผมสวัสดีครับ